จับ
ชาย
จับ
ชาย Channel วันนี้มาทำอะไรกันคะเนี่ย
ใช่สิเรามาทำอะไรทีมงานไหนว่ามาก่อน
ทีมงานว่ามา
มีเกมมาให้เล่นตามสัญญาคลิปที่แล้วว่าจะมีเกมเกี่ยวกับรองเท้ามาให้เล่นก็คือว่าจะให้พลอยกับออยอ่ะปิดตากันปิดตามีที่ปิดตาอยู่ใช่ไหมหยิบขึ้นมาปิดตาหยิบขึ้นมาโชว์หน่อย
อืม
ก็ใช้ปิดตาแล้วเสร็จปุ๊บจะให้จับรองเท้าจะเอารองเท้ามาให้จับ
อ่ะ
จะให้ถ่ายว่ารุ่นนั้นเป็นรุ่นอะไรแล้วก็เป็นของใคร ถ้าเกิดว่า ทายผิดโดนเขียนหน้าเป็นชื่อรุ่นสมมติว่าจับ จอแดนทายว่าเป็น Air Force ก็โดนเขียนจอแดนตรงไหนก็ได้บนใบหน้าเขียนกันเอง
โทษนะใช่กูทายผิดที่กูแกเป็นเก่งลายพรางเลยนะมึง
ตามนั้น
เท่เลยนะ
ก็จะให้เวลาจับ30 วินะ
30 วินาที
30วิก็น่าจะพอละก็คือระหว่างปิดกติกาคือระหว่างปิดตาไม่ต้องพูดอะไรจับคำพอบอกให้เปิดตา แล้วค่อยทาย
ได้ไม่กลัวหรอกแค่นี้เอง
โอ
กลัวเขียนหน้ากูเลยได้ไหม
ปิดตาก่อนปิดตาก่อน
นอนเลยได้ไหม
ฝันดีนะทุกคน
เสร็จเมื่อไหร่โทรตามมานะ
เดี๋ยวทุกคนคู่นี้นะ1 2 3จับเวลายัง
แบบหนึ่ง
โอ้ยไม่ใช่ขอโทษ มันคือสัตว์ประหลาด อะไรวะไม่รู้อ่ะ
อ่า
ตอนนี้เวลาได้ผ่านไป 15 วิแล้ว
กำลังคุ้นๆอยู่ว่ามันสองอย่าง
มันไม่คุ้นเลยอ่ะมันคืออะไร
คุ้นมาก
5 วิ
5
มัน
4
สุดท้าย
คล้ายๆเนี่ยอะไรวะ Air Max ป่ะวะ
3 2
แอร์แม็ก
เออ Air Max Air Max ของใครอ่ะ
1 0 ปอวาง วางอ่ะ
ของไอหมอน
ใช่
Air Max ไอหมอน
ตอบ พร้อมกันเลย
Iron Man ปะ
ไม่ใช่
ตอบพร้อมกันเลย
Air Max
อ่ะพลอยตอบก่อน
ก็ Air Max แต่เป็นของมึงอ่ะ
Air Max 880หรือแปดอะไรสักอย่างอะ อะไรวะ
Air Max 97ปะ
ไม่ใช่97
ไอเหี้ยสัตว์ประหลาดแน่นอน
แม่งคุยกันเองแล้ว
ไม่ตอบมาเลย
ตอบเลยอย่าคุยดิ
ก็ Air Max อ่ะ
ไม่ให้
Air Max
พลอยตอบก่อนไง
ก็ตอบเลยตอบก่อนเลยตอบเลย
Air Max 98
อ่ะ
รู้ Air Max แต่ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
ออย อ่ะออยเมื่อกี้พูด
อะไรนะ
ดิเมื่อ
ฮะ
มันบอกว่า Air Max อะไรอะ
กี้มันก็พูดมาสิรุ่นอะไร
97อะ
Air Max 97ปะ
เปิดตา ออยถูกต้องครับ
แต่ว่านะกูก็จับแล้วนะเว้ย
ออยถูกเฉย
กูจับตรงนี้แล้วอะ
ก็รู้นี่
กูนี่มันเก่งจริง
แล้วมันพูดถูกด้วยว่าเป็นไอรอนแมนนะ
อุ้ยป้าจะพิงโดนเขียนหน้าเฉยเลย
ไป เขียน Air Max 97 เขียนแค่97พอละบนหน้าผากบนตรงไหนก็ได้
เก่งแก้วละ เห็นตัวเล็กๆนะเพื่อน
ๆได้เพื่อน
ถ้าลูกใหม่
แล้วจับรองเท้าก็ต้องมาจับหน้ามันเนี่ยนะ โอเค
เยี่ยม
ความพอดีที่
เขียนชื่อรุ่นเพื่อน
97ไง
เออนี่ไงทุกคนเห็นไหม
ไปปิดตาครับคู่ต่อไปทุกคนปิดตาเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
อ๋อ
มึงกันเนาะ
อ่ะนะครับพร้อมนะทุกคน มาคู่นี้นะทุกคน นี่
ไหนวะ
โอเคป่ะ พร้อมนะ
3 2 1
2 1
Air Force One ของไอ้วุ้นวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูด
ห้ามพูดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้ชื่อรุ่นอ่ะอันเนี้ย
อันนี้
แต่บอกลักษณะได้ ว่าเป็นของใครแล้วเป็นอะไร
อ๋อ I get
20 วินาทีผ่านไป
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
5 วิสุดท้าย
5วินาทีสุดท้าย 2
1
1หมดเวลาครับ
0วาง
วางก่อนครับวาง
โอเคโอเค
ก่อนครับวางก่อนโอ
นิว
โอเค
เค
บาลานเอ้า
เดี๋ยว ให้ออยตอบก่อนบ้าง
New Balance รองเท้าวิ่งวุ่น
พลอย
New Balance รองเท้าวิ่งวุ่น
เปิดตา
ไม่ใช่นี่
ใช่
เนี่ย
อ๋อมันมีตัวเอ็น
ตีนใหญ่
เราจะเล่นกันสัก5คู่นะ
อืม
ถ้าเล่นหมดนั่นก็ตัดสัก2 ชั่วโมง
อันเนี้ยทุกคนคู่นี้นะ
พูดไหนวะ
โอเค
นั่นแหละ
3 2 1
อ่า รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันสูงด้วยว่ะ
20 วินาทีผ่านไป
ดมไม่ได้สกปรก
5 วินาทีสุดท้าย
รู้แล้ว
3 2 1หมดเวลาครับ
ว่า
จอแดน
จอ
เอาใครตอบก่อนอ่ะ
อ่ะ
พลอยตอบก่อน
เอาพลอยก่อนก็ได้
จอแดนมิด
ของ ใคร
ของวุ่น
โอเค เอาไป
จอแดนมิดของไอหมอน
เปิดตาครับ
ไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยคนบอกไม่รู้ทายถูกว่ะ
ว่ากูโดนขยี้ว่ะ ทำไม
อ่ะ
เขียนคำว่ามิด
อ่ะ เออลืมไปของ
เขียน ของวุ้นเป็นผ้า
ของมาของวุ่นมันเป็นผ้า
อ่ะเขียนจอแดน ตัวใหญ่
เขียนว่ามิดไหม
จอแดนเขียนไงอ่ะ
ๆจอแดนเลย JOR แล้วก็ DAN
D
AN
พี่เก่งลายพรางแล้วหนึ่ง
เก่งแล้ว
โอเค
ทำไมกูไม่ถูกสักข้อเลยวะ
ไป
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอบถูก New Balance ไงแต่ตอบแต่นั้นไม่มีใครโดน
เออ
นี่ครับทุกคน
3 2 1
โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยเข้าไปได้ปลูกข้าวได้ไหมเนี่ย
เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เริ่มงงว่ะ เชี่ยรองเท้าใครอ่ะรู้ว่าเป็นรองเท้า
20 วินาทีผ่านไป
ไอ้เหี้ยอะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้ว
5 วินาทีสุดท้าย
ถ้าจะไม่น่าใช่แน่เลยอ่ะ
3
สอง
2 1 หยุดครับ
หนึ่ง ว่า
อันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้เลย
อ่ะรอบนี้ให้ออยตอบก่อนมั่งอ่ะ
จะเป็นของไอ้วุ่นแน่ๆอ่ะคู่ไหนวะ ไม่ใช่ Air Force One ไม่ใช่ Nike มันมีเหี้ยอะไร ไอ้คู่นั้นอะที่มันเป็นสีดำอะใช่ปะแต่กูไม่รู้จักชื่อไง
สี
เฮ้ย
สีอะไรนะ
เฮ้ย
สีอะไรนะ
สีดำอะ
เกิน
ที่มันเป็นสีสีอะแต่กูจำได้ว่ามันมีแต่กูไม่รู้จักชื่อรุ่นอะกูไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรด้วยอะ
อ่ะ พลอย
ของวุ่นแต่แบบรุ่นอะไรอ่ะอันเนี้ยไม่รู้
ก็กูไม่รู้
อันเนี้ยไม่รู้ว่ารุ่นอะไรแต่รู้ว่าเป็นของวุ่น
เอาไม่ต้อง รุ่นก็ได้เอาชื่อยี่ห้อรู้ไหม
กูไม่รู้
อ่ะงั้น
แต่จำได้ว่าของไอ้วุ่น
ใบให้ว่ารุ่นยี่ห้อของคู่เนี้ยขึ้นต้นด้วยตัว P
พูม่า
ผู้
พีท
พีทเออใช่
อ่ะยังไงสิ
พีท
พีท
เปิดตา
เออเนี่ย
เอออันเนี้ยจับมันนี้ไม่ได้สนใจเลยอะ
แต่กูไม่รู้จักอ่ะ
พีคไง
พี
เออ
ทมาจากไหนวะ
เออพีทใครวะ
ตอบผิดนะ
ตอบผิด
ใช่ไหม
ตอบพีท
พีคไม่ใช่พีทนะทุกคน
กูจะไปตัดสู้กับแม่กูไหมเนี่ย
ขอโทษนะคะพอดีไม่รู้จักอะ
สองเลยเขียนกันเองเลยครับผัดกัน
ตัวพี เอาข้างไหน
ข้างไหนเขียนมาเถอะ
P A K E
P P A K
E
E
เฮ้ยพูดผิด P A K
PEAK มา
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
แก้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 ตามแก้
มึงแต่มันเล่นกับซอฟมากเลยอ่ะคือเป็นเรานะหม่อนเขียนตัวเท่าบ้านแล้วจริง
มันขยันมาเขียวให้กูด้วย
ผิดรอบมึงเขียนครึ่งหน้า
ก็สะกิดอ่ะ
เอาติวไม่ช่วยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
อะไรวะไอ้ที่ติว
ไม่สุดนี่เราอ่ะ
โอเคคู่สุดท้ายไปปิดตาหน่อย
อันนี้ตานี้ให้ ตาสุดท้ายใช่ปะ
อ่า
ให้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เบื้องหลัง
ใคร
เขาเรียกทีมงานมาทำมาเขียนเลยดีกว่า
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
ปากมันดี
งั้นมึงคนเดียวนะ
โอ้ยมึง
โอ้ยแต่ก็นึง
กูให้กู
รู้วัน
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งจับรองเท้านะ ทำไมแป๊บนึงอย่าเพิ่งจับรองเท้าทำไมอีเคียนุ่นดูพร้อมจังเลยอ่ะ
กู เออ
แน่นอน
เออ
มึงอะแหละ
ไม่รู้หรอไม่รู้ตรงไหนเอาปากกามาวง
ทำไมอ่ะทำไมเป็นคน
ปิดตาเพื่อนปิดตาปิดตาปิดตา
แหม
พอให้แบบว่าทีมงานแบบเป็นคนเขียนนี่มันรีบกันจริงๆเลย แต่ว่าเขาพูดนะ
มา
แต่ว่าถ้าพวกเนี้ยทายถูกคู่อะ ทีมงานต้องโดน
โอเค
ได้
โอเค เอาหน้าเข้าก่อนหน้าเข้ากล้องก่อนนะผู้ชมเราหน้าเข้ากล้องแป๊บนึง ยอมรับคำท้า
มึงก็อย่าสรรหาด้วยไอ้เหี้ยนี่
มึงคอนเทนต์
นี่นะครับ
โอเค
มันคือคอนเทนต์
สีพอไหมเดี๋ยวพี่เอาสีข้างบนให้
ตาไม่คู่นี้เราให้1 นาทีเลยปะ
เออ
เฮ้ยท้าไปหน่อยดิ
เฮ้ยมึงเอาดีๆนะ
เอา
เฮ้ย
เอาดีๆนะ
ดิ แน่จริงอ่ะ
1 นาที โอเคป่ะ
เออ
3 2 1ไป
ไหนไม่มีอะไรวะ มึงได้เหมือนกูไหม
ได้หมด
เฮ้ยจับของกันได้ไงอ่ะ
จับกันไม่ได้
เขาเรียกว่าแบ่งปันพวกมึงเหลี่ยมซิกใช่ไหมไอ้สัตว์
เฮ้ย เหลี่ยมเนี่ย
มึงเหลี่ยม
เหลี่ยมกันชัดๆเลย
ก็ทายของใครของมันดิแค่นั้นเอง
เอา ไม่ได้ดิ
ก็ทายของใครของมันแค่นั้นเองยากอะไรอ่ะ
เออยากอะไรอ่ะ
เออ
อ๋ออันนี้รู้แหละ
อันนี้หนังงูปะ
อันนี้รู้แหละ
หนังงูของไอ้พลอยเสียเงิน
เอออันนี้คือแวร์เอออันนี้ตอบเลยได้ปะ
ไม่ ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอเค รู้แล้วรู้แล้วสบายมาก
อันนี้เป็น อะไรวะ Air Force
ห้ามพูดครับ
เดี๋ยวก่อน
มันเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อน มันเป็นอนาคอนดา
ตอบได้ยังไงอยากตอบแล้วว่ารู้แล้วอ่ะ
เอาพลอยออยโอเคยังจะตอบแล้วโอเคหรือยัง
แป๊บนึงว่ากูผิดแน่เลย
5 วิสุดท้าย
อ๋ออ๋อห้ามพี่เราต้องไป
แต่ว่าต้องถูกทั้งคู่นะ
4
ต้องถูกทั้งคู่นะ
3
ถ้าทีมงานไม่โดนเขียนได้นะ
2 1หมดเวลาครับ
วาง
วางละ
อ่ะพลอยตอบก่อนเลยความมั่นใจ
แวนเอ้ยนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
มึงเปลี่ยนคู่มึงโดนต่อยนะไอ้แว่นเดี๋ยวกูจะรีวิวให้ดู
เออ แวนแฮร์รี่พอตเตอร์
อืม
แล้วคุณออยครับ
ครับ
เป็น Air Force งูของไอ้พลอยเสียเงินอ่ะ เปิดแล้วนะหนึ่งสองสาม
เปิดตาครับ
ได้ได้ได้ อันนี้จอ
ไม่รู้
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชม
คู่นี้คือ Jordan Low ครับ Jordan Low
ขออีกคู่ได้ปะ
ไม่ได้
มันเคี้ยวอ่ะ
มาเอาไปเขียนดีกว่าเพื่อน
อ่ะเอาให้เขียนว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเขียนเอง
เฮ้ยกูต้องเขียนสิอะไร
ก็บอก
ก็เธอบอกต้องให้ทีมงานเขียน
เอ
ก็ผิดคู่ไม่ใช่
อ
ผิดคู่
เหรอ
อะ
ผิดคู่
ผิดคู่
ผิดคู่คืออะไร
ให้ทีมงานเออแต่ถ้าเขาผิดคู่สองคนอ่ะให้ทีมงานเขียน
กูผิดคนเดียว
อันนี้ไม่ได้มีในข้อตกลงเมื่อกี้
มี
มี
อะไรวะ
แต่ในเขาเขียนเลย
อะไรวะ
ก็บอกแล้วให้อีกคู่หนึ่งก็ไม่เอา
โอ้ ยังเหลี่ยมเลย
มึงอะเหลี่ยม
อ่ะ
เหลี่ยมอะไรวะเขาไม่ได้เหลี่ยมก็ไม่ได้บอกไงว่าห้ามแพ้สองคู่เหมือนกัน
มึงเหลี่ยมตั้งแต่ท้ายสองคู่มาแล้ว
โอ้ มึงอยู่นี่นี่
เอ๋
ไนกี้
ร้องเรียน
เอาให้ไม่ทายเครื่องสำอางไว้กูจะหาให้ไอ้เหี้ยทายไม่ถูก
ใครจะไปถ่ายถูกผู้ชายมาถ่าย
เออ ก็จบกันไปแล้วนะคะวันนี้หน้าก็คือเละมาก
วันนี้เราก็โดนกระหนักหน่วงด้วยโดนไปข้างหนึ่ง
แต่ทีมงานก็ไม่ได้ทำนะ
อดสนออด
เขาแค้นมากเขาแค้นมากแต่ละคนอะ
นั่งกำหมัดอยู่หลังกล้องนั่นน่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งนิ่งหน่อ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 งให้เต้ยนะ
บ๊ายบาย